ทั้งคลิป มูเตลู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้อยู่กับอั๋นนะครับ แล้วก็
ฟ้าค่ะ
นะฮะก่อนอื่นเลย หลายคน คอมเมนต์มา หาน้องฟ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่ามี Fortuner หรือเปล่า
ใช่
<laughs>
ที่ <laughs> มีนี่มี Fortuner
มี เลยเอาตัวทีเด็ดมาเลย
ใช่
ก่อนที่เราจะไปดูรถก่อนเนี่ยเฮ้ยดิเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่โอ้โหไม่ได้วะเฮ้ย
<laughs> ไม่ได้
ลองเฮ้ยดู
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหใช้ได้แต่ไม่ถึงที่สุด
<laughs>
ไม่เป็นไร คลิปนี้เรามีรถอะไรมาแนะนำให้กับพี่ๆเขาได้ดูบอกมาดิ
Toyota Fortuner TRD Sport
เครื่อง
2.8
ปี ถูกต้องนะฮะ
19 นี่ทำกันบ้านมาดีนะ
ตัวนี้เนี่ยเราต้องบอกกับพี่ๆทุกท่านที่เขากำลังดูอยู่เนี่ยให้จบเลยหรือพ่อแม่พี่น้องตาสีตาสาตามียายมา
เอาอีกแล้วเหรอ
ในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดต้องรู้จักกับเจ้า
TRD
โอเค ตัวนี้รถปี 19 สีขาวนะ
ปี 19 ค่ะ สีขาว
คิดว่าเป็นขาวอะไรมีให้เลือกสองอย่างขาว super white กับขาวมุก
ขาว super white
ขาวมุก
เอ้ย ดูยังไงอะแยกไม่ออกเหรอ
ขาว ถ้าเกิดขาวมุกเนี่ยมันจะเป็นสีขาวออกนวล แต่ถ้าเกิดเป็นขาว super white เนี่ยมันจะเป็นขาวสว่าง นี่คือสิ่งที่มันแตกต่างกันถ้าเกิดเป็นสีขาวมุกเนี่ยมันจะนวลแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นสีขาว super white เนี่ยมันจะออกขาวเหมือนเสื้อนักเรียนเสื้อนักเรียนเขาจะเรียกว่าขาวอะไร
ขาวโอโม่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง คราวนี้เนี่ยพี่อยากจะถามเพิ่มเติมอีกนิดนึง หลายคนอาจจะสงสัยว่าตัวนี้เรียกว่า หน้า All New Fortuner หรือตัว Fortuner ใหม่เลย
หน้าออน
ปัจจุบันไหมคิดว่าตัวนี้ปัจจุบันไหม
ไม่ค่ะ
ตัวนี้ไม่ใช่ปัจจุบันแล้วมันเป็นอะไร
ได้ เป็นไรอ่ะ
มันเป็นหน้า All New Fortuner
อ๋อ
Fortuner ปัจจุบันมันจะเป็นปัจจุบันเหรอปัจจุบันไหนเนี่ย
<laughs> ปัจจุบันไหนล่ะ
มันเป็นใครวะ ถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นตัว เรียกว่า Legender
Legender
และ
อะไรอ่ะ อ๋อ
Leader เพราะนั้นตัวนี้คือ All New Fortuner เป็นแบบนี้
เข้าใจละ
มันพิเศษกว่า Fortuner ปกติไหมสำหรับตัวนี้
พิเศษค่ะเพราะชื่อมันบอกอยู่ว่า
ตรง
TRD
TRD TRD เอางี้ดีกว่าพี่ให้น้องฟ้าโชว์กุญแจสวยไหมโชว์ให้กับพี่ๆเขาดูดิ
นี่ค่ะกุญแจ เขาเรียกว่ากุญแจอะไรพี่
กุญแจ Smart Keyless
อ๋อ
Immobilizer พร้อมระบบกันขโมยในตัว เดี๋ยวเราลองมาดูการทำงานของกุญแจว่าใช้งานได้จริงไหมนะ
ทำอะไรได้บ้าง
คราวนี้เนี่ยจุดแตกต่างระหว่าง All New Fortuner กับตัว All New Fortuner TRD แตกต่างกันอยู่แล้วแน่นอน 1. กระจังหน้า สีดำเงา 2. กันชนล่าง เป็นลายรูปแบบฮันนี่ฮันนี่แปลว่าอะไร
ผึ้ง
รังผึ้งถูกต้อง ไฟหน้าเนี่ย
โปรเจคเตอร์ LED
ตัวนี้เรียกว่า
ไฟ Daytime Running Light
ตัดหมอก
LED ตัดหมอก LED
ถูกต้องถูกต้อง เพราะนั้นเนี่ย มันจะเป็นตัวตัดหมอก LED ปุ๊บ มันจะเริ่มตั้งแต่ 2018 2019 และก็ไม่มีอีกแล้ว ตัวนี้มีผลิตอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
มันไม่มีผลิตอีกแล้ว เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคือมันจะเป็น Legender กับ Leader นั่นคือ Fortuner ตัวปัจจุบัน แต่ถ้าเกิดอย่างหน้านี้เขาจะเรียกว่าเป็น All New Fortuner
แสดงว่านี้ก็พิเศษสุดๆเลยใช่ไหมคะเนี่ยคันนี้
พิเศษดิ มันเป็นช่วงทิ้งท้ายของสายการผลิตสำหรับตัวหน้า All New หลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย ไปเล่นตัวใหม่เลย ไม่จริงหรอก บางคนเขาก็ยังชอบตัวโฉมนี้
ยังชอบหน้านี้อยู่
แต่ตอนป้ายแดงเขาซื้อไม่ไหว ป้ายแดงคิดว่าเท่าไหร่
ล้านห้า
เฮ้ย
ไม่ได้พี่
ไม่ได้
ไม่ได้อีกเหรอ
เกือบ2 ล้าน
โอ้ยตายแล้ว
ล้านแปด ล้านแปดกับคำว่าอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
กับคำว่า TRD
TRD อย่างเดียวเลยเหรอคะ
เลยขึ้นมาเป็นตัวล้านแปด
โอ้อยากรู้แล้วเนี่ยพี่ทำไม
แต่มันก็ได้มาเป็นตัว 2.8 ด้วย
หรอ
มันเป็นแบบนี้ คราวนี้
เครื่องยนต์ 2.8 มาค่ะ
เรามาดูเครื่องกันหน่อยไหมน้องฟ้า เครื่องยนต์เป็นยังไง
ใหม่สุดๆคันหน้าเดิมน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ
สวยกิ๊บเลยนะ สวยกิ๊บเลย สมมตินะว่าอย่างพี่เป็นลูกค้า พี่อยากดูโครงสร้างรถจังเลย พี่ควรจะเริ่มจากอะไรก่อนดี
คันหน้าเลยพี่
คานหน้าเลยใช่ไหม
คันหน้าเลยค่ะพี่อ่ะ
มันมีอะไรคานหน้ามันมีอะไรเนี่ย
คันหน้ามันไม่บุบไม่เบี้ยวเลยเนี่ย
คานหน้ามันเป็นใครเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยเอ้ย
มันใครอ่ะ
น็อตไม่มีรอยขยับเลยนะ
ใช่ค่ะรถไม่มีขยับเลย
รูวงกลมสวยคมเหมือนกันทุกเม็ด
กลมดิก
แผ่นเพจอยู่ไหนวะ
แพทเพจอยู่นี่
ปีอะไรวะ
ปี19
เดือนอะไรวะ
แม่งเอ้ย เดือนอะไรเนี่ย
O C T ออก
October
เดือน
เดือน
October อะไรล่ะ ตุลาคมเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เอา แล้วก็นี่ปั๊มโตโยต้าใต้ฝากระโปรง
เดี๋ยว
ต้องมีนะ ต้องมี
ใช่
แล้วก็น็อตไม่มีรอยขยับเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวน็อตยึดซอกตะเข็บด้านใน มันจะมีเขียนไว้เป็น LR นั่นก็คือจะเป็นตัวเล็บไลท์ อันนี้เรียกว่ากล่องอะไรวะ
กล่องอะไรพี่อ่ะ
แอร์เบรก ABS อันนี้ปั๊มเบรก
IBF
อันนี้น้ำมันเบรก ตัวนี้ก็จะเป็นกรองอากาศ รถมันใหม่การใช้งานมันน้อยสำหรับตัวเนี้ยซื้อได้ ซื้อได้สำหรับมือสองนะ ถ้าเกิดเลือกกันในรุ่นเพราะว่าสำหรับ Fortuner เนี่ยถือว่ามันเป็นจุดสูงสุดในห่วงโซ่สำหรับรถ SUV
PPV
PPV 7 ที่นั่งนี่ 2.8 ตัวนี้ให้พละกำลังสูงสุดเท่าไหร่ดิ
100 ไม่
7 7 70
1,700
107
เอา107เท่าไหร่ไม่รู้
77 แรงม้า
อ๋อ
แรงบิดสูงสุดเท่าไหร่
ไม่รู้
450 นิวตันเมตร เกียร์ออโต้กี่ speed
6 speed
ถูกต้องพร้อม paddle shift ในตัว
เม็ดสี อยู่ครบเลยเนี่ย
สวยเลยเนี่ย ตัวนี้สวยเลยคราบสนิมแทบจะไม่มีเลย
ไม่มี
นี่แหละนี่คือหลักเริ่มต้น หลักเริ่มต้นในการดูรถง่ายๆเลย ใครก็ดูได้
อย่างหนูก็ดูได้ใช่ไหมคะเนี่ย
ถูกต้องเราไม่จำเป็นต้องไปลึกขนาดนั้น ถ้าเกิดเราซื่อสัตย์ต่อคนซื้อนะ
ใช่
เราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปลึกอะไรขนาดนั้น เราซื่อสัตย์ตรงนี้เราต้องให้เขาเห็นว่าเราซื่อสัตย์กับเขาจริงๆ
อยากดูภายในหนูอยากดูภายใน
เดี๋ยวดูล้อแม็กก่อนดีกว่าแม็กเมื่อกี้เราคุยกันมันขอบเท่าไหร่เนี่ยพี่ลืมแล้ว
อ๋อ อันนี้ขอบ20ค่ะเป็นแม็กของ TRD เลย
แม็กแท้เลยใช่ไหม
แม็กแท้ของ TRD เลยค่ะ
ถ้าเกิดเป็น Fortuner ธรรมดาแม็กเท่าไหร่
แม็ก18
ถูกต้องยางปีไรเนี่ย
นี่ยังปี22ค่ะ
ดันหลบนะ
ดันหลบเลยปีใหม่ยางใหม่
อีกอย่างต้องบอกพี่ๆเขาแบบนี้ด้วยว่าตัวนี้มันเป็น minor change เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นดิส
ดิสเบรก4ล้อ
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็ wrap สติกเกอร์สีดำนะ
โอ้นี่หลังคาดำใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่มันเป็นการ wrap มันไม่ใช่เป็นตัวสีที่ทำมานะมันเป็นการ wrap มาตั้งแต่โรงงานแล้วจะเป็นแบบนี้เรียกว่า black roof อะไรพวกนี้ไม่ต้องมาเรียกหรอกสับสน
หนูก็ไม่รู้
นะ ไม่ต้องมาเรียกหรอกนะพี่ๆถามอะไรว่า black roof มึงคืออะไรวะไม่ต้องไปเรียกครับเรียกแค่ TRD จบแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัว
คีเลส
keyless smart entry ไว้ปลดล็อกเปิดล็อก เรามีกุญแจถือไว้แบบเนี้ย เราล็อก
ไม่ต้องกดรีโมทเลย
ถูกต้อง
น่ะ
นี่แบบนี้ คราวนี้เรามาดูตัวด้านโอ้โห
โอ้โห แม่ยังกับรถสปอร์ตเลยอ่ะ
สวยกิฟเลยนะ มันมีอะไรบ้างเนี่ย
เบาะปรับไฟฟ้านะคะที่หนูเห็น
คู่หรือฝั่งเดียว
คู่หน้าเลยค่ะเนี่ย
คู่หน้าคู่หน้า
อันนี้ที่เก็บอะไรนี่ อ๋อฮะ
เป็นที่วางแก้วใช่ไหม
ที่วางแก้ว
หลายคนเนี่ย อาจจะลืมพูดตรงนี้ไปนะ
ค่ะ
กล่อง cool box
คูบ็อกคืออะไร
ช่องเก็บความเย็น
อ๋อไหนวะ
อยู่เก๊ะด้านบนมันจะมีเก๊ะสองชั้นเห็นไหมเปิดขึ้นมามันจะมีเป็นตัวกล่อง cool box ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวช่องเก็บความเย็นไว้พอเราไปต่างจังหวัดแวะเซเว่นอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป เราสังเกตเห็นอย่างหนึ่งไหมว่ามันเป็นอะไรที่เอาตัวจุด เขาเรียกว่าไงดีของมีชื่อมาใส่กับตัวรถ เราเห็นไหม
ลำโพง JBL ค่ะ
JBL นี่มีชื่อไหม
มี
มันก็น้องๆมาแชร์ถูกป่ะ
ใช่ค่ะน้องๆมาแชร์
เพราะนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าตัวรถครอบครัวยก home theater ภายในบ้านมาไว้อยู่กับตัวรถนี่มันเป็นแบบนี้เลย
ตึบตึบเลยคันนี้
ระบบเสียงทุกอย่างอะไรพวกนี้คือมาตรฐานระดับโลกอยู่แล้วถูกต้องไหม
พี่ดูภายในสิ
แอร์แบ็กกี่ใบเนี่ยตัวเนี้ย
แอร์แบ็กกี่ใบล่ะทีนี้
ระบบความปลอดภัยเราจะไม่พูดไม่ได้นะ
วิแอร์แบ็กอันนี้ที่มองเห็นนี่โอ้โห
แอร์แบ็ก 7ใบ แอร์แบ็ก7ใบนะน้องฟ้า
เจ็ดใบเลยอ่ะ
เฮ้ยมันปลอดภัยนะในเรื่องตัวการขับขี่เนี่ยคราวนี้มาดูตรงนี้กันบ้าง น้องฟ้าลองพับเบาะให้พี่ดูได้ฝั่งเนี่ย
หนูจะพับได้ไหมหนูตัวเล็ก
ไม่เกี่ยวอะ
ไม่เกี่ยวนี่
มันเป็นเบาะแบบ step เดียวไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย
อันนี้มัน
น้องฟ้าคิดว่า
ดึงง่ายอยู่ค่ะเนี่ย
มันดึงง่าย
ดึงง่าย
มันอาจจะไม่ได้แตกต่างจากตัวเก่าอะไรเยอะมากเดี๋ยวพี่จะสตาร์ทให้ เดี๋ยวพี่จะสตาร์ทเปิดแอร์ให้ โอเค
โอ้ตอนนี้มีแอร์
แอร์3ตอน
ตรงนี้รู้ด้วยนะคะรู้อุณหภูมิแอร์ด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่เราปรับเป็น auto ก็ได้ นี่แบบนี้ก็ได้
คนข้างหลังไม่ต้องวนล้อแล้วปรับเองเลย
คือมันจะมีแสดงตำแหน่งของความแรงของพัดลมบอกเราจะเปิด auto จะปิดก็ได้ พวกนี้ไฟ LED ไหม
LED ค่ะเนี่ย
LED หมดแล้ว เป็นแบบนี้เลย
โหแอร์เย็น
ส่วนในเบาะเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นสี two-tone
สีดำแดงได้แดง
จริงๆเนี่ยมันน่าจะสดกว่านี้นะพี่ว่าถ้าเกิดมันสดกว่านี้มันจะสวยมากนะแต่นี่มันจะเป็นออกแบบแดงชมพูไปนิดนึง คือรถพวกเนี้ยถ้าเกิดเราดูเนี่ย ถ้าเกิดอย่างเรามอง ในมุมที่เราเป็นผู้ผลิตบ้างอันนี้เราก็สามารถเข้าใจได้เพราะว่าอะไร5 บาท 10 บาทแม่งก็ตัดถูกต้องไหม
เนาะ ใช่
5 บาท 10 บาทแม่งก็ตัดถ้าเกิดมันกลายเป็นแดงที่เข้มกว่านี้นิดนึงเนี่ยมันจะตัดกับสีรถด้านนอกสวยมาก หรือไม่งั้นเนี่ยทำเพดานด้านบนมาเป็นตัวสีดำเนี่ยแม่งจะสวยกว่านี้เยอะมาก แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ถือว่าที่สุดแล้วลองมานั่งตัวเบาะตอนที่2มั้งนี่ตอน3เราเคยนั่งกันบ่อยแล้ว
เคยนั่งบ่อยแล้วค่ะตอนสามนี่ต้องให้พี่อ่านลองไปนั่งดูบ้างแล้วล่ะหนูตัวเล็ก
ลองขึ้นมานั่งดิ เฮ้ยโอ้โห ไม่ได้ดิ
ทำไมอ่ะ
พี่กลายเป็นเด็กโคงเลยถ้าเกิดพี่ไปนั่งแบบนั้น
ไม่ได้
ปรับเอนได้ไหมปรับเอนได้ไหมลองปรับเอนดิ
ปรับเอน
เอนนะเอ้ยเอนได้เฉยเลยว่ะเฮ้ย
นี่ เอนได้ดิ
มันเอนได้อะ
นี่มีที่วางแขนด้วย
ไม่มีที่วางแก้วอ่ะ
มี
เอ้ยโอ้โห
สายดื่มอยู่แล้ว
โอ้โหต้องแบบนี้สุดยอด
สายดื่มแล้ว
อันนี้เป็นช่องเสียบไรว่า
เสียบ AC เลยวะเนี่ย
ช่องอันนี้ไฟบ้าน
ไฟบ้านเสียบได้ด้วยเหรอคะ
เหมือนรูไฟบ้านนี่เห็นไหมล่ะ
อ้าว
เห็นไหมล่ะ
โคตรเท่เลย
มันจะเหมือนเป็นตัวรูไฟบ้านอันนี้ก็จะเป็น power outlet มันก็จะมีบอก
power outlet
12 โวลต์ 120 วัตต์เห็นไหมแล้วก็ตะขอหิ้วของ
มีตะขอเก็บ หิ้วของด้วย
ไว้เป็นพวกแบบถุงพลาสติกอะไรประมาณนี้
โอ้ พรมเขายังปักมาให้อยู่นะ
มันต้องแบบนี้แหละ TRD คือมันต้องเต็มระบบ
เป็นรุ่นพิเศษอะเนาะ
ไม่ว่าจะเป็น7ที่นั่ง รถเก๋งหรือว่าตัวรถกระบะก็ตามแต่มันก็ต้องเต็มกราฟแบบนี้แหละมันถึงจะคุ้มกันในเรื่องของตัวการซื้อนะจริงๆเนี่ยมันจะมีอีกจุดก็คือจะเป็นตัวเรือนไมล์เอ้ยเดี๋ยวพี่จะเปิดจอตรงนี้ให้ดู
เต็มคาราบาล
เนวิมีนะ มี navi นะ
เนวี่
นี่เห็นไหมมันก็จะมีเขียน JBL เลยนี่ดูดิ ลำโพงแบบแน่นๆนะนี่จะเป็นตัว Navigator แล้วก็จะมีเป็น T-Connect แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธระบบคำสั่งเสียงใช้ได้นะ
Android Auto Apple CarPlay ได้หมดเลยไหมคะเนี่ย
ถ้าเกิด Android Auto Apple CarPlay ยังไม่มี
เย้ว
มันยังไม่ได้มีการใส่มาให้ คือ TRD เนี่ยมันจะเป็นแค่ชุดแต่งอย่างเดียว ไม่ได้มีการเพิ่มในเรื่องของระบบซอฟต์แวร์ต่างๆขึ้นมาแต่ระบบคำสั่งเสียงอยู่เหมือนเดิม Paddle Shift เสียงไม่เพราะนะ
ทำไมอะพี่
เสียงไม่ค่อยเพราะ ถ้าเกิดอีซูเสียงเพราะกว่า
ใช่เหรอ
เสียงผู้หญิงอ่ะ เสียงผู้หญิงพูดอ่ะ
อ๋อ
ที่ไม่ชอบเสียงมันเนี้ย
เนี่ยต้อง เป็นเสียงน้อง
มันต้องเป็นเสียงแบบ ให้ความรู้สึกก็เคิมอ่ะ
ยังไง
แต่นี่มันกระด้างไปนิดนึง
เสียงยังไงต้องเสียงยังไง
มาเลยค่ะ เลี้ยวมาทางนี้ค่ะ โปรดเลี้ยวซ้ายค่ะ
เกียร์ พอ พอร้อง
ประมาณนี้ แล้วก็แอร์ auto อันนี้เปิดแอร์ตอนหลัง นี่ตัวนี้สำคัญเลย
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ถูกต้อง มีเป็น High 4 Low 4 ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนจากขับ 2 ไปเป็นขับ 4 เนี่ย เราเปลี่ยนได้เลยนะ โดยความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเป็นตัว L4 ปุ๊บ มันต้องหยุดรถและเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์มาอยู่ที่เกียร์ว่าง อันนี้เรารับประกันให้กับพี่ๆทั้งหลายอยู่แล้ว ว่ามันใช้งานได้ตามปกติถูกต้องไหม มันมีการ test มันมีการตรวจสอบ มันมีการเข้าเช็คใน station นั้นๆ ก็จะเป็นแบบนี้หมด อันนี้จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมมาเป็นคาร์บอน Kevlar
คาร์บอนว้าว นี่ปุ่ม power mode กับ eco mode
แล้วก็ traction control ถ้าเกิด TRD จะเพิ่มตรงนี้มาด้วย Auto Start Stop
โอ้
โหมดประหยัดพลังงาน แล้วก็ Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัติ Engine Start ก็จะเป็นของ TRD แดงเลยเรือนไมล์ก็จะเป็นสีแดงเห็นไหม
อ๋อ อู้โคตรสวยเลยพี่
มันจะเป็นจอสีเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะมีการเพิ่มในเรื่องตัวสี red เข้าไปนี่แบบนี้เลย สวยมาก
สวยมาก
แต่โล โก้อะไรก็จะเป็นโครเมียมเหมือนเดิม ตกแต่งด้วยคาร์บอน เพราะว่าปกติมันจะเป็นลายไม้ พอมาเป็น TRD ปุ๊บมันก็จะเป็นตัวคาร์บอนแบบนี้
อันนี้มันเป็นคาร์บอน สวย
ถูกต้อง ถูกต้อง
สวยมาก
โอเคลงมาได้แล้ว นานไปแล้ว คราวนี้คือตัวจุดสำคัญ มันจะเกี่ยวกันในเรื่องตัวระบบไฟฟ้านะ ลองใช้กุญแจที่มีอะไรบ้าง เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ไหนอะไหนอะ
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันเตะได้ไหมพี่เตะเปิดอะ
ไม่ได้ kick sensor ยังไม่มี
ไม่อะ
ถ้าเกิด MU-X มี kick sensor ตัวนี้ยังไม่มี
ต้องเปิด
kick sensor
กดแล้วมันไม่มา
รู้ไหมว่าเป็นเพราะว่าอะไร
เพราะอะไรคะ
เพราะเราสตาร์ทรถอยู่ไง
อ้าวไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
อ๋อจะไปปิดเครื่อง
มันเป็นระบบ safety ของมันในกรณีที่เราอาจจะมีเด็กเล็ก หรือว่าเราอาจจะมีลูก บางทีอาจจะไปโดนหรือว่า พวกแบบอย่างเซ็นเซอร์มีปัญหาเนี่ยสมมุติมันเปิดเองถ้าเกิดลูกเรานั่งอยู่ด้านท้าย
ยุ่งเลย
กังวลไหม
ลูกงานเงือบเลย
โอ้โหเพราะนั้นมันเป็นรถ โตโยต้าเนี่ยเป็นรถที่คิด
ใส่ใจครอบครัว
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องอันนี้คือเราไม่ได้อวยนะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆระบบ safety มันค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับการใช้งานในประเทศไทย แล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะเดี๋ยวพี่ลองดับเครื่องดูและน้องฟ้าลองกดดูอีกทีนึง
โอเค
ลองกดดูอีกทีนึงได้ไหมพี่ขออีกทีเดียว
อ่ะ
อ่ะกดไปอ่ะกดไปกดให้พี่ๆเขาดู
อ่ะกดทีอ่ะ
เฮ้ย
ไหนอ่ะ ดูนะ อ๋อโอเคน้องใช้ไม่เป็นเอง
มันต้องมีการกดค้าง
อ๋อและ
อันนี้ก็คือจะเป็นตัวด้านหลังปกติด้านหลังถ้าเกิดอย่างพี่อยากจะซื้อ Fortuner คันนี้พี่ควรที่ต้องดูอะไรบ้าง คิดว่าพี่ต้องดูอะไร
ดูอะไรพี่
ดูอะไรได้บ้าง
นี่ดูน็อตฝาตรงนี้ได้ไหม
สำคัญไหมถามว่าสำคัญไหม
สำคัญเพราะว่าบางรถบางคันโดนชนตูดมา
สำคัญดิ รถ7 ที่นั่ง
แล้วเขาเปลี่ยนอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
อืม
ถ้าเกิดอย่างแบบเนี้ยการเปลี่ยนเป็นฝาแต่งฝาคาร์บอนเนี่ยเข้าใจได้แต่ในระดับแค่ 10% ถ้าเกิดสมมุติมี100เปลี่ยนฝาคาร์บอนอาจสัก 10% อะไรพวกนี้ยังพอเข้าใจได้ แต่จะตีซะว่าครึ่งของร้อยเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นโช้คไฟฟ้าพอเวลาเราถอดเราเปลี่ยนยุ่งยากไหม ยุ่งยากนะ
ยุ่งยาก
ยุ่งยากอันนี้เราต้องยอมรับว่ามันอาจจะยุ่งยากเพราะว่ามันไม่ใช่แมนนวล
แล้วมันกันหนีบไหมพี่อัน
ลองดูไหม
อยาก
ลองดูอ่ะลองดู
เอาเหรอ
อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองแขนก่อน
เอาแล้วมันหนีบอ่ะ อ่ากันใช่ไหม
กันหนีบแต่ว่าไม่ กันหนีบแต่ว่าไม่ได้ดีดขึ้นไป
อ๋อ
ถ้าเกิดกันหนีบในรถประเภทอื่นเนี่ยพอเวลา
มันจะดีดขึ้น
มันจะดีดขึ้น
อ๋ออันนี้ไม่ดีด อ่าโอเคถือว่ายังปลอดภัยเขาใส่ใจครอบครัวจริง
นี่มันจะเป็นแบบนี้ แต่มันจะมีในช่วงของการใช้แรงเยอะนิดนึงนี่พี่ค้างไว้เฉย ต้องค้างไว้เฉยๆต้องแข็งอ่ะ
ๆอืม
ต้องแข็งอ่ะ
อืม
แต่ถือว่าไม่ได้น่าเกลียด
อืม
อันนี้คือสมมุติว่าอยากมีพี่ๆท่านใดที่ดูอยู่นะฮะแล้วก็สนใจเป็นเจ้า TRD ตัวเนี้ย พวกระบบไฟฟ้าอะไรพวกนี้สามารถเทสเช็คได้หมดทุกอย่าง
เช็คได้หมดเลยค่ะ
ถูกต้อง เอางี้พี่เน้นย้ำเหมือนเดิมเดี๋ยวพี่ๆหลายท่านเขาอาจจะลืมไปว่าตัวนี้แม่งเท่าไหร่กันแน่
ค่ะ
ป้ายแดงนะ
ป้ายแดงเท่าไหร่คะ
1,800,000 บาท
บ้า
เรื่องจริง
โอ้ย
เพราะว่าในส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะ ได้เป็นตัวขับสีด้วย
อืม
มันเลยขึ้นไปเกือบ2 ล้าน
โอ้
มันเป็นแบบนี้ นี่คือความเข้าใจเราแบบบ้านๆเลยอย่าซับซ้อนเยอะพี่ขอร้อง โปรดอย่าซับซ้อนให้มันมากนะ
แต่ว่าราคา1.8 ล้านหนูไม่ขายค่ะ
อ้าว
อันนี้เป็นราคามือสองลดลงมาเลย ราคาคันนี้ขายอยู่ 1,299,000 บาทค่ะพี่อัน
เอางี้ดีกว่าคันนี้ไม่ต้องเอาค่าคอม
เฮ้ยได้เหรอ
ได้เลย
เฮ้ยหนูให้พิเศษสำหรับลูกค้าอยู่แล้ว หรือว่าให้ลูกค้าเอาไปบอกต่อลูกค้าท่านอื่นได้
เราน้องฟาเนี่ยเขายอมที่จะสละค่าคอมได้
ได้
นะฮะแต่เขาก็ต้องการให้พี่ๆทุกท่านมีความสะดวกสบายใช้งานในครอบครัว
อยากให้ลูกค้ามีรถที่ดีใช้ค่ะ
คือสำหรับอย่างพวกเนี้ยในปัจจุบันอ่ะมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว อย่างแบบเราแบบวัยรุ่นอะไรพวกเนี้ยแต่ก่อนเราอาจจะชอบรถซิ่งรถแต่งถูกไหม
ใช่
แต่ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว เขาอาจจะเปลี่ยนมาเป็นรถครอบครัวแบบนี้ก็ได้ เพราะนั้นเราซื้อความสะดวกสบายใช้งานให้กับตัวเราเอง ราคาเท่าไหร่นะพี่ขออีกรอบนึง
1,299,000ค่ะโอ้โห
ดูคลิปนี้จองเท่าไหร่ดี
ดูคลิปนี้ปกติจอง 3,000 ค่ะ
รถพวกนี้10,000พี่การันตีต้องจอง10,000ถ้าเกิดมาหน้าร้าน
ป้ายแดงราคาเป็นล้าน
เพราะว่ารถราคาเป็นล้านถูกต้องไหมจอง10,000นี่ยังไงก็ไม่ได้เสียหายอยู่แล้วแต่น้องฟ้าให้จองเท่าไหร่นะ
ใช่ จอง1,000ค่ะ
เฮ้ยคืนเงินจองไหม
ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านหรือไม่พอใจในยอดจัดหรือว่าไม่พอใจในเรื่องของดอกเบี้ยอันนี้ทางร้านคืนเงินจองให้เต็มจำนวนค่ะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคราวนี้เนี่ยเดือนเนี่ยมันเป็นกลางปีละเดือน6อยากจะให้อะไรกับพี่ๆเขาเพิ่มไหมกับตัวรถหนึ่งคันเนี่ย
คันเนี่ยหนูให้โปรไปจะหนักจะเต็มเลยแต่ว่าเดือนเนี้ยเดือนมิถุนาวันที่ 26 แล้ว
อ่าฮะ
มันจะหมดโปรแล้วค่ะคุณพี่สำหรับโปรเดือนนี้นะคะสุดพิเศษเลยรีบจองเลยคันนี้รับเงินสดกลับบ้าน 5,000 น้ำมันฟรีให้อีกเต็มถังขับฟรี 90 วัน
โอ้โหเพราะนั้นเอาแบบนี้สมมุติว่าอย่างหมดมิถุนาเนี่ยและพี่เขาอาจจะมาเห็นในเดือนกรกฎาและดูคลิปน้องฟามาเราสามารถให้โปรนี้เหมือนเดิมได้ไหม
เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันอีกทีค่ะว่าโปรนี้ยังลูกค้าจะยังได้อยู่หรือเปล่า
เอาไปเถอะ
ให้เลยเหรอคะ
ไม่เป็นไรไหนๆเขาว่าสนใจแล้วเราบอกแล้วว่าเราสนับสนุนให้ทุกครอบครัวหรือพี่ๆผู้ชายทุกท่านได้ใช้ในเรื่องตัวความสุขสบายไอ้เรื่องพวกนี้คือมันจิ๊บจอยมันจิ๊บจอยและถ้าเกิดอีกอย่างนะตรงนี้พี่แนะนำเพิ่มสมมุตินะว่าพี่เป็นคนซื้อเนี่ยพี่มีเครดิตดีพี่อยากได้เงินกลับบ้านสักประมาณ 50,000 หรือ 40,000 บาทพี่ทำได้ไหม
ทำยังไงอะ
พี่ทำได้นะ
ทำได้เหรอพี่ทำไง
เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์เขาจะเรียกว่าเป็นเงินทำทุนกลับบ้านดอกเบี้ยเมื่อกี้ทำได้เท่าไหร่นะ
ดอกเบี้ยทำได้สูงสุดที่ร้านตอนนี้นะคะ 2.79
แต่ถ้าเกิดสมมุติไม่ได้เข้าเงื่อนไขของไอ้ไฟแนนซ์นั้น มันก็จะมี 2.79 ลูกค้าสำคัญกว่า
ใช่
อันนี้เราพูดกันแบบตามตรงไม่มีอะไรซับซ้อน
ใช่
เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสนใจรีบติดต่อมาติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
0944357416 ค่ะ
นะครับหรือไม่งั้นเนี่ยวันใดวันหนึ่งว่างสละเวลาให้น้องฟาสักวันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะฮะสละเวลามีค่าตรงนั้นให้น้องฟาสักวันหนึ่งหรืออาจจะครึ่งวันก็ได้
มาฟังน้องฝอยค่ะ
ถูกต้อง
<laughs>
หรือมาทดลอง test drive รถที่ร้านก็ได้ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่อ่านพาไป
เอาเป็นแบบนี้เราสบายๆกันอยู่แล้วอันนี้ก็คือทั้งหมดของ Fortuner 2.8 TRD Sigma 4 ก็ต้องขอฝากพี่ๆกันไว้อีกหนึ่งคันเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้ามีรถแบบไหนมาแนะนำอีกรอติดตามดูแล้วก็ฝากกด
ใช่
Subscribe ใน TikTok Facebook หรืออาจจะเป็น YouTube สนใจแอดไลน์คุยรายละเอียดหรือเบอร์โทรศัพท์กับน้องฟาได้เลยนะฮะ ในครั้งนี้ไปก่อนดีกว่านะ
ไปกันเถอะค่ะ
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ